CuestHouse สวัสดีครับ เปิดด้วยบูเวฟแล้วก็เบสต้านะครับ ที่บูเวฟ เลียขนอยู่ฮะเบสต้าก็เข้าไปอ้อนให้บูเวฟเลียให้ อืม อืม ดูดูนะ ดูนะสักพักจะตีกันหรือเปล่าคู่นี้ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเริ่มล็อกคอกัน อืมอืม ความน่ารักของบูเวฟนะครับ ก็ทำให้เบสต้านะครับจริงเขาทำให้กับทุกตัวฮะแม้แต่ปลาทูเดี๋ยวนี้เดินเข้าเขาก็ทำให้นะ เบนนี่ด้วยเดินเข้าเหมือนบูเวฟเลียเลียให้กับทุกตัวครับ มันก็เป็นแบบ พี่ชายแสนดี ดูแลน้องทุกตัว อืม ตัวนี้ฮะ อ๋ออยู่ข้างๆ <laughs> เบนนี่นะครับ อืม ไงคะ อืม ไงคะ อืม อืม ฝนตกอ่อนๆนะครับอากาศสบายๆฮะตอนนี้ อืม อืมอืม เบสต้าเบนนี่ อืม ก็สบายดีนะครับแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะให้อาหารเขา อืม สองพี่น้อง เบนนี่เบสต้า ไปดูตัวอื่นสิ อยู่ไหนกันบ้างเอ่ย แอล นี่อันนี้เป็น เบนนี่นะครับบูเวฟเบนนี่ เบสต้าอยู่นั่น แอลแอล แอล ไปไปดูตัวอื่นหน่อยสิ แม่ติมอยู่ไหนแม่ติมอยู่ใต้โต๊ะ แม่ติมซ้ำสวัสดีค่ะ อยู่ใต้โต๊ะนะครับ ซึบสวัสดีค่ะ ยิ้มให้หนึ่งทีไหมไม่ยิ้มให้หนึ่งทีวันนี้ โชว์ ขาอ่อน เดินตามกันมาเป็นพรวนเลยนะ อืม สวัสดีแม่ติม อย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเอาอาหารเปียกออกมาคงออกมาทานข้าวครับแม่ติ๋ม อืม เบลล่าล่ะ ข้างนอกตอนนี้ฝนตกอยู่นะครับอ่อนๆโอ้อากาศข้างนอกเย็นวูบเลย สวัสดีค่ะ อืม เอ๋ว่าไงคะเบลล่า เอ๋ เบลล่านะครับ อยู่แต่ข้างนอกตอนนี้ จ๋าจ๋าจ๋า ร้องอ้อนร้องเรียกได้นะครับเบลล่า อืมแมวอินดี้แม่แมวอินดี้ จ๋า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  แม่แมวอินดี้ แมว <laughs> เดี๋ยวนี้เอากระบะทรายอะไรมาไว้ข้างนอกเลยฮะของเบลล่า ปลาทูล่ะ ปลาทูไปแอบตรงไหนแล้วเนี่ย โอ้ย ตามหาปลาทูก่อน <laughs> เห็นเฝ้าอยู่ตรงนู้นไปคลองอยู่ตรงนั้นหมดเลยเดินตามเราไป เอว ตามเข้ามากลับเข้ามาเร็วเบลล่าจะได้เข้าบ้านด้วย ปลาทูอยู่ไหนเอ่ยปลาทูตามหาปลาทูก่อน อ้าวนั่นไงปลาทู อ้าวทำไมเมื่อกี้ไม่เห็น เธอไปแวบอยู่ตรงไหนในปลาทูฮะ หืมเมื่อกี้ มองไปนั้นไม่มองไม่เห็น แอลจ๋าจ๋าลงมาสิลงมา เอาลงมาโอ้ โอ้ยโอ้ยมุดมุดขาลงไปเดี๋ยวก็โดนนั่งทับอะอึ๊บ แอลแอลรูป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 ค่ะรูปค่ะรูปค่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนโดนโทษขอโทษขอโทษขอโทษ เสียหลักมานี่มาเมียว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 มาเมียวมา อืม มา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  ดูอ่ะปลาทูไปให้ ลุงพ่อหนุ่มแห่งบ้าน CuestHouse นะครับรออยู่คนเดียวเลยตอนนี้พี่บูเวฟ แต่ละตัวอืมอ่ะ เบลล่านะครับ เข้าบ้านโอ้นั่งตรงนี้เย็นวูบเลยนี่ <laughs> แล้วขาไปขายเขาทำไมนะฮะ เบสต้านะครับเบสต้านี่ชอบนั่งอยู่ใกล้ๆกับบูเวฟ เบนนี่อยู่นู้น อืม ส่วนตัวนี้โกงก้นเหมือนเดิมอืม โกงก้นเหมือนเดิม แล้วก็ชอบนอนเท้าเท้าแปรๆนะครับเวลาเขาสบายตัวเบลล่า อืมโอ้ตอนนี้อากาศเย็นมากเลยครับ ข้างนอกเอ่อฝนลงเม็ดอยู่อ่อนๆนะครับ สวัสดียามเย็นนะครับ วันอังคารจากบ้าน CuestHouse ทุกตัวสบายดีครับ หืม นี่ทำกำแพงแมวมาให้เล่นได้เล่นกันหรือเปล่าบ้างเนี่ยฮะ หืม ทำกำแพงแมวมาให้พวกเราเล่นกันเนี่ย ได้เล่นกันบ้างหรือเปล่าคะ หืม หืม โอเคนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีจากบ้าน CuestHouse ครับ